ขอเหตุผลเขาทำไมเข้าตู้กันหมดเลยตรงนี้
ผมพยายามผิดกฎเกาะ ของกฎของดูไว้ครับ ผมไม่ได้ ไม่ได้จ่ายครับ
หาแก๊งส่วนตัวผมครับผมคุยเขาไปแล้วเขาไม่เชื่อเองแค่ขู่
ก็คือ
ผมอยากให้มันจบอะครับ
เดี๋ยวไปคุยตรงนู้นไอ้นี่ขึ้นแก๊งใช่ไหมแก๊งใหม่ใช่ไหม
ใช่ครับ
เดี๋ยวออกตู้ไปสภาเดี๋ยวดูไว้ไปสภาก่อนเลย
จากแก๊งอื่นเด็ดขาดผมเก็บหัวละ 5,000 ขึ้นเกาะ
อยู่ที่คาเมลอน2คนนะครับ
ผมขออีกรอบได้ไหมครับ
ผมให้แก๊งคุณ แก๊งคุณแก๊งเดียวหัวละ 5,000 ฟาร์มเกาะ1 อาทิตย์
ได้ครับผมยอมรับข้อเสนอครับ
บางคนน่าจะแบบติดธุระด้วยครับบางคน ทำงานบางคนเรียนน่าจะเป็นอย่างนั้น
เฮียรถแป้งชมพังเลยอ่ะมันด่าเราแน่เลยวะ แบบเราชนแบบชิบหายเลย กูมีความสุขอยู่ใน WhatCity ขายยาส่งออกกันเป็นไมอาร์มี่
NDR ไม่ใช่ NRT
จะทะลึ่งกับอ
แต่ระวังเจอตีน
มันติดไอ้เหี้ย โอ้โหดูก็รู้
อันนี้รูนี้ผ่านนะ
โอเค
ใช้เป็น
อ้าวเข้าตู้ไงอ่ะ
เข้าตู้ครับ
เอาใครเข้าตู้อ่ะ
ก็ไปนี่ไปเบิกรถสิไปเบิกรถจดเวลาจำเวลาไว้ 5.25
ใครอ่ะ
ฮัลโหลครับมีคนมาบัตร
อีเหี้ยนี่ก็ขึ้นรถสิมจะวิ่งโอ้โหแม่งเลย
ต้องแตงไปให้หน่อยค่ะเดี๋ยวพี่เอาบัตรแกงให้
ใครอ่ะ
ไปเองครับเดี๋ยวเอาไปเองเดี๋ยวเอาไปเอง
กูโคตรชอบแม่งเลยเฮียจดจำเวลาไว้ เอาโลล่ามา
ไปพี่
อย่าบังสิวะ
โคตรเท่เลยนะ
แก๊งไหนอ่ะ
ไปพี่ไปพี่ไปพี่
ไอ้แก๊งไหนอ่ะ
จำเวลาไว้จำเวลาไว้จำเวลาไว้
รอ
ยังเฮียอะไรวะ
25หมดเลย
ก็จบโลเหรอ
เออ
7 8 8 คนแล้วนะ
เก่งอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เดี๋ยว
เฮ้ยมึงถามไอ้นายกเด้มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
โปอาชา25 25กับ26
เขามีเรื่องอะไรกันอ่ะ
ลงไป
ฮัลโหลครับ อ๋อ
รายชื่อเป็นแก๊งกิฟฟินทั้งหมดเลยค่ะกิฟฟินทั้งหมดเลย
อันนี้คือ
เขาแบบว่าไม่ได้เรียกเคสมาสักเคสนึงเลย
ตัวแทน
ใหม่มันอุ้มกันแล้วอ่ะ
เดินออกมาตรงนี้หน่อยได้ไหมครับ
ว่าไงครับ
ขอเหตุผลเขาทำไมเข้าตู้กันหมดเลยตรงนี้
ผมพยายามผิดกฎเกาะของกฎของดูไว้ครับ ผมไม่ได้ ไม่ได้จ่ายครับ
ผิดกฎของดูไว้ไม่ได้จ่าย
ใช่ครับ
หาแก๊งส่วนตัวผมครับผมคุยเขาไปแล้วเขาไม่เชื่อเองแค่ขู่
ก็คือ
ผมอยากให้มันจบอะครับ
ถ้ามีอีกรอบผมจะกดแก๊งเขาไม่ให้ฟาร์ม
ผมทำอะไรไม่ได้ครับ ผมอยากให้มันจบอะ
บางนี่เขาโดนอะไรอ่ะ
จ้าต้องทำไงพี่
เดี๋ยวไปคุยตรงนู้นไอ้นี่ขึ้นแก๊งใช่ไหมแก๊งใหม่ใช่ไหม
ใช่ครับ
เดี๋ยวออกตู้ไปสภาเดี๋ยวดูไว้ไปสภาก่อนเลย
ขอทางหน่อยครับ
ใครที่ไม่เกี่ยวนี้หลบหน่อยครับ
ออกตู้แล้วไปเจอกันที่สภานะคะ
โอเค
ทั้งหมดเลยนะ
ไป
ตลอดรถหน่อยครับขอโทษนะครับ
จำแว่มจำหน้าไปได้แก๊งที่แดนไปยืนดูอ่ะแดน
พอขึ้นมา
สภาแล้วเหรอหรือยัง
บอกให้ไปสภาพี่
ป้าป้าไว้เจอกันนะป้า เท่าที่หนูฟังมาคือไม่จ่ายค่าไปเกาะ
เดี๋ยวเรารอฟังก่อน
ตรงแล้วมันห่อกันเองนะหมอบอกไม่มีเคสกดเลยนะ
ครับครับเดี๋ยวอันนี้เอาไปฟังมาแล้ว เดี๋ยวให้ดูไว้มาอธิบายที่สภาอีกทีพี่ศิลาเรียกดูไว้มาที่สภาแล้วครับ
จะดูไว้ด้วยเหรอ
ใช่ครับเกี่ยวกับดูไว้
นี่ครับข้างนอกครับมาอีกครับเดินออกมาอีกครับ
อันนี้ก็คือเช็คชื่อเหมือนเดิมเลยใช่ไหมคะ
เช็คชื่อไหม
ไม่ต้องเช็คไม่ต้องเช็ค
ไม่ต้องเช็คครับเดี๋ยวกิฟฟินเมื่อกี้พี่ศิลาบอกแล้วว่าถ้าออกตู้ให้มาเจอกันที่สภาด้วย
อืม
เลยผมบอกให้ ครับ ถ้าของไม่หายคือถ้าเช็คทุกคนแล้วคือก็เช็คถามว่าไม่มีอะไรหายเราก็ออกมาเลยเราไม่ต้องลงรายชื่ออะไรนะแคนดี้
โอเคค่ะ
ไม่มีของอาวุธหายปล่อยมันเลย
ทั้งหมดในตู้นะไม่มีของหายใช่ไหมถ้ามีของหายเรา move เลยเรากลับมาสภา
ไปถามให้ครับ
เฮ้ยง่วง
ครับนะ
เอ้า
อย่างที่พูดเป็นหน้าตู้เมื่อกี้นะครับ
ขอ detail ขอ detail มากกว่านี้นิดนึง
ผมมาคุยกันไว้ว่าจะกลับมาดูแลเรื่องเกาะใช่ไหมครับ
สภาว่าไง สภา
ที่แวน
สนุกครับ
สภาได้ยินไหม
ดูให้สนุกดูให้สนุก การพูดคุยทุกๆการพูดคุยมันสนุกเสมอแหละ เฮ้ยแวนวางก่อนก็ได้
ชั่วโมงขนาดว่างเถอะวะ
บัง
ครับผมก็ผมคุยกันไว้ว่าจะกลับมาเก็บค่าคุ้มครองที่เกาะครับเรื่องการปล้นนะครับ พอดีแก๊งเนี่ยเขามาติดต่อเพราะว่าเขาเป็นแก๊งใหม่ จะขอจ่ายถูกแล้วผมก็บอกว่าถ้าเจอโจรให้บอกผมด้วยอย่าเหลี่ยมพาคนขึ้นเกาะไปเพิ่มต้องจ่ายตามจำนวนชื่อ อะไรประมาณนี้ครับ
อือฮะ
น้องในแก๊งผมก็ไปเจอเขาเหลี่ยม ผมก็เลยสั่งสอนเขาเพราะว่าเขาไม่มีอาวุธแดงอยู่แล้วไม่ได้พวกผมไม่ได้ต้องการที่จะเอาเหรียญวันคอยด้วยครับ เหรียญคิวเลอร์ครับ
ปัญหาคือตอนเนี้ย เขาเข้าตู้เกือบทั้งหมดเลยใช่ไหม
15 คนมาไอแวนใช่ปะ
15 คนครับ
เขามีวอตคอยคนละเหรียญ เพราะว่าเขายังไม่ได้จ่ายส่วนต่างที่จะเพิ่มวอตคอยตัวเอง แล้วพอเขาออกตู้มา
เดี๋ยวก่อนเรื่องวัดคอยเนี่ยวัดคอยผมไม่ได้อันนี้ครับผมให้เขาฝากไว้พวกผม
ฝากไว้แล้วใช่ไหม
ใช่ครับที่มีวัดคอยใครหายเลยครับ
อยู่ที่ผมหมดเลยครับ
คือไอ้เรื่องเก็บเงินเกาะเนี่ยก็ไม่ได้ห้ามไม่ได้อะไรนะ มันก็เป็นเรื่องส่วนตัวแต่ว่า ไอ้เรื่อง ที่เรื่องเกี่ยวกับแก๊งใหม่อ่ะมึงเข้าใจใช่ไหมบัง
เข้าใจครับนะ
คือถ้าเกิดว่าเขาจะลงจะเหลี่ยมอะไรพวกนี้มัน ละเอียดอ่อนนิดนึงเพราะถ้าเกิดว่ากูไม่ยื่นมือเข้าไปช่วย เขาก็จะอยู่ไม่ได้เขาก็จะอยู่ไม่รอดเข้าใจใช่ไหม
ครับเข้าใจครับ
คือไปเรียกเองใช่ไหมคะ
แล้วตอนนี้มีวิธีอื่นนอกเหนือจาก
เรียกเนาะ
นอกเหนือจากที่คิดที่พูดไปเมื่อกี้ไหม
หลังจากนี้เหรอครับ
ใช่
คือผมก็จะไม่ยุ่งกับเขาครับ ก็ให้เขาฟังปกติแต่ถ้าไม่อีกเขาก็โดนอีกครับ
อันนี้เขาจ่ายเท่าไหร่นะคนละเท่าไหร่นะ
ตามถ้าเป็นทุกแก๊งตอนนี้ที่ผมเก็บนะครับ คือถ้าเป็นประชาชน15,000ถ้ามีแก๊ง20,000แต่ถ้า
อันนี้เขาสล็อตใหญ่ครับ
สล็อตใหญ่ขึ้นไปผมเก็บ30,000ครับ
สล็อตใหญ่ขึ้นไปคนละใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับ
เขาเข้ามานานขนาดไหนแล้วเขาถึงจะมีจ่ายขนาดนั้นนี่กี่คนเนี่ย
คือเขาเป็นถ้าคุยผมไม่ได้เก็บเหมือนกันครับนะต้องแค่เข้ามาคุยครับผมดูเป็นแก๊งๆไปครับ
อ่าฮะ แต่แก๊งนี้คือเก็บตังค์ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วก็จ่ายไปเท่าไหร่
ไอ้จอเขาจ่ายมาเท่าไหร่วะ หรือว่ายังไม่
จ่าย ตามผมคิดเขาแค่2ครับ20,000ปกติเหมือนแก๊งอื่นที่เป็นแก๊งใหม่ที่เพิ่งเข้ามาครับ
เป็นวันหรือเป็นวีค
วันครับวันละ20,000ครับแต่ถ้าวีคเนี่ยจะเป็นแสนวีคละ120,000ต่อคน เขาจ่ายเป็นวันครับ
อันนี้ถามหน่อยนะว่าเขาจะหาเงินได้มากกว่าที่จ่ายไหม
ถามว่าหาได้มากกว่าผมการันตีครับว่าหาได้
มันอยู่ที่ความขยันของแก๊งเขาด้วยครับ
ใช่ใช่
อ๋อฮะ แล้วถ้าเกิดว่าอันนี้คือคิดง่ายๆเลยนะว่าถ้าเกิดว่าสมมติเขาเอาเงินตรงนี้ไปดันตัวเองอะไรอย่างงี้ใช่ไหม เขาจะโตเร็วกว่าเดิมไหม อันนี้ลองช่วยคำนวณหน่อยบาง
เร็วกว่าเดิมมากครับถ้าทำความเกาะดูตัวอย่าง
ผมการันตีครับว่า6 ถึง 7 ชั่วโมงที่เขาเสียไป ประมาณ6 ถึง 7 ชั่วโมงครับเขาจะได้เงินกลับมาประมาณ7,000 ถึง 80,000ครับ
เพราะตอนที่ผมไปเก็บเกาะมีโจรเยอะมากครับ
ใช่ครับ
เอาฟาร์มไม่ได้
เราลองไอ้นี่หน่อยไหมเราลองแบบ เราลองแบบลดแบบคิดเป็นราคาพิเศษหน่อยได้ไหมบางคือไม่ได้ห้ามนะ
คนใหม่ใช่ไหม
ได้อยู่แล้วครับนะเพราะว่าพวกผมแค่ตั้งราคาไว้เฉยมันอยู่ที่แก๊งอื่นเข้ามาคุยพวกผมมากกว่าครับ
ใช่
เพราะว่าต้นแรกพวกผมไม่ได้เป็นคนที่คิดจะเก็บเลยครับตอนแรกตอนที่เก็บครั้งแรกนู้นมันจะเป็นฮิโรชิเดินเข้ามาเสนอเองครับ
สวัสดีอีกรอบครับ
คืออย่างนี้คือ ที่ไม่ได้ห้ามไม่ได้อะไรนะเพราะว่า
ครับเข้าใจครับ
กูก็อยู่ด้วยว่ามันโอเคมันเขาเรียกร้องที่จะให้มาจ่ายเอง
ครับใช่ครับ
เพราะแต่ว่าอยากจะให้ลองละเว้นแบบสักพวกแก๊งใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าสมมติเขามาขอให้ช่วยใช่ไหมก็เก็บไปสักเอาแบบแก๊งใหม่ๆอ่ะพอเป็นพิธีสักหน่อยนึงแล้วกัน
ไม่มีปัญหาครับถ้าคือ ก็อย่างที่ผมบอกว่าถ้าเขากล้า เข้ามาเจรจาผมก็กล้า ได้อยู่แล้วครับนะไม่ใช่ปัญหา
เดี๋ยวเอางี้เดี๋ยวรอเขาออกตู้มาใช่ไหมแล้วเดี๋ยวลองคุยแบบไอ้นี่หน่อยแล้วกันเพราะว่า เราไม่อยากให้เขาแบบ มาตันตั้งแต่จุดเริ่มต้น
นะครับ
ครับเข้าใจครับ
ใช่เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันเร็วขึ้นก็ดีต่อตัวเขาดีกับตัวพวกมึงด้วยดูดีกับทุกคน
เข้าใจครับนะ
เดี๋ยวรอเขาก่อนแล้วกันเนาะ
นะครับ
ไม่มีปัญหาครับ
แล้วเดี๋ยวเขามานี่แล้วเดี๋ยว เรียกมาคุยอีกทีเตรียมตัวไว้หน่อยแล้วกันอีกครึ่งชั่วโมง
นะครับ
โอเค
ครับ
ไปคิดราคามาด้วยนะว่าจะเผื่อเป็นทางไอ้นี่เผื่อเป็นทางเลือกให้เขาโอเค
น่าต้องหลังรีป่ะนะครับ
นะ
ไม่คือมันเป็นระบบ
เขาน่าจะออกประมาณ55
ทีนี้ผมบอกเลยว่ามันเป็นสิ่งที่พวกเขาเรียกร้องกันเองครับคือผมเช็คแล้วผมดูเลยครับว่าเขาเป็นคนไปเสนอเองคนดูเข้าใจใช่ไหม
เข้าตู้รัวๆ
คือดูไว้อะเขาไม่จำเป็นต้องเก็บก็ได้ครับอันนี้คือ
ปัญหาคือชื่อไม่คุ้นด้วยดิ
อันนี้คือผมบอกเลย
ใช่มันไม่ใช่ชื่อของแก๊งที่มันมีปัญหากันอยู่ตอนนี้
ผมบอกเลยว่าผมอะไปยืนแลนเขียวบ่อยเว้ยเพราะว่าผมจะดูการเก็บเงินค่าแก๊งคือคนดูอะ ก็เห็นแล้วแหละว่าผมไปยืนดูแลนเขียวแบบไปคอยดูคอยนู่นคอยนี่อะ แก๊งเขาเข้ามาเองครับไม่มีใครเรียกมาเลยเขาเป็นคนหลายๆแก๊งเกือบทุกแก๊ง
ที่ดูไว้เขารู้ปะว่าแบบว่า
เขาเรียกร้องเองครับ
มาฝากไว้ที่เขาอะ
คือที่ผมต้องบอกว่ามันเป็น gameplay ของพวกเขาอ่ะ คือเขาอยากได้ความคุ้มครอง เขามาจ่ายให้เองครับเขา มาจ่ายให้เองครับแล้วผมก็มองว่ามันก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรเพราะว่าหลายๆแก๊งเขาเรียกร้องเองครับพอเขาไปเกาะเขาก็โดนปล้นยับยับเลย ก็เหมือนกับก็ พวกนี้ก็ไปดูแลให้เรื่อยๆก็ดีนะก็ดีมันเหนื่อยของมันเองอ่ะมันก็มีค่าคุ้มเหนื่อยของมันอ่ะเข้าใจใช่ไหมคนดู คือเขาเลือกของเขาเองครับ ถามว่ามันเล่นได้ไหมมันก็เล่นได้อ่ะเนาะเป็นผมก็ทำ อยู่สบายๆก็แค่แบบลงแรงนิดนึงไอ้เหี้ยใครห้าวก็ตีแค่นั้นเอง สบายจะตายเนาะ นั่นแหละครับเราฟังให้จบก่อนแล้วเดี๋ยวก็เรียกมาคือปัญหาเรื่องพวกเนี้ยเรียกมาคุยก็จบแล้วครับไม่มีปัญหาเลย
เรียกครับ มาตามที่สภาเนี่ย
นี่ไงอีนี่ไง
จะเรื่องนั้นใช่ไหมครับนะ
อีนี่อีนี่ไง
หนูไปอาบน้ำมา
กูบอกไปแล้วไม่อัปเดต
โยมาเก็บรถ
กูบอกมึงแล้วไม่อัปเดต
รถใครวะ C8 สีดำอ่ะรู้ป่ะแก้ว
รถไอ้โลมั้ง
ผมเพิ่งมาครับพี่
รถไอ้โลมั้ง
จะระเบิดรถมันทิ้งซะ
ไม่รู้รถไอ้โลหรือเปล่าถามมันก่อนดิ
ไอ้โลขับ C8 อ่ะ
ลองถามมันดู
ของพี่บาโลครับ
อะไรแก๊งนั้นอยู่ไหนอ่ะชิฟฟ่อนอ่ะ
กิฟฟินกิฟฟิน ไว้เขาเข้ามาเลยใช่ปะหนูไปบอกให้
บอกให้เขาเข้ามาตั้งนานแล้ว
หนูเพิ่งขอโทษหนูไป
ยังไม่ลงเหรอ
นี่เขาอยู่นี่นี่
โบใหญ่มากกำลังสร้างเนื้อสร้างตัวพี่ซับหายโอเคครับพันวิภา
มาได้เลยค่ะพี่
สวัสดีพี่ละพงศ์ครับ
แป๊บหนึ่ง
ค่ะนะคนที่จะพอคุยได้เขาเหม่ออยู่แป๊บนึงค่ะ
บางเป็นไงบ้างไปคิดมาแล้วใช่ไหมจะช่วยเหลือเขายังไงดี ฮะบัง
นะ
คุยมาแล้วใช่ไหมว่าจะช่วยเหลือเขาจะลดให้เขาได้เท่าไหร่อะไรยังไง
ฟังเลยครับเดี๋ยวรอเขามาเสนอดีกว่ารอเขาเสนอก่อนดีกว่าครับ
งั้นกูเสนอให้มึงเอาไหม
เอาข้อที่น้าที่น้าคิดมาก็ได้ครับ
อ่อนนุชมีเนื้อย่าง ถามแค่เนี้ยยังไง
น้าสวัสดีครับ
ได้เบิร์ด
สวัสดีครับ
น้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับไม่ต้องมึงไม่ต้องพูดดีกว่ากูลืมไป นัดประมาณ5 รอบแล้วเบี้ยวกูทุกรอบ
โอ้โห
โอเคครับเธอเข้าใจครับเธอ
นัดมาเลย ผมจะไปกินร้านนึงมากเลยตรงไอ้นั่นอะทองหล่อ
นัดวันมา
ตายได้ผมให้เลขาผมทักไปหานะครับ
โอ้โหเลขาปากโคตรดี มาใหม่ยินดีต้อนรับครับ
กี่ดอกอะจง ยาว
เฮ้ยบัง
ครับผม
เคยได้ยินไอ้นี่ป่ะเคยได้ยินเรื่องคู่ใหม่คู่รักใหม่ป่ะของ WhatCity อ่ะ
สีดำมาถามเขา
มีแล้วครับ
ชื่อแบงค์โบ
ของคนขายดอกครับพี่
ใครนะ
พี่หายกับเอวาแล้ว
อ้าวอะไรเนี่ย แต่ผู้หญิงเหลือเชื่อนะฮะ
จะให้เขาขึ้น
อ่านหมดโอ้โหอ่านหมด แต่ผู้หญิงเฉยเลิกบุหรี่โทร1669ผมดาว15 ดวงครับ ดูว่าซับหมดมันดูได้ไหมดูไม่เป็นเหมือนกันครับแต่ว่าเรามีอยู่นะเรามีซับอยู่ดูข้างหลังชื่อครับผมมันจะมีป้ายเขียวๆเป็นหัวใจอยู่ เฮ้ยเอวาอยู่ไหนอะ เอวามึงอยู่ไหนอะ
อยู่ข้างบนให้ค่ะเดี๋ยวเขามาจอดรถขวางทางเข้าออก
อ๋อเหรอ โอ้ยแก้วเงิน วายจุน วายจุน โอ้ยเหี้ยรู้มาก รู้เยอะรู้มาก รู้เยอะรู้มาก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ได้แดกได้แดกได้
แดงค่ะ
กูเห็น กูเห็นนะ กูเห็นนะว่าออกมายืนทำอะไร กูเห็นนะ
หนูดูแลความสงบข้างหน้าไงเดี๋ยวเขาไม่รู้ที่จอดรถตรงไหนจอดได้ไม่ได้ไง ไปครับ
แล้วคนอื่นอ่ะ
story ช่องแชทอีกปะฮะ story ช่องแชทคืออะไร
ถ้า trade เสร็จแล้วข้างล่างอีกเยอะปะไอ เมโล
เยอะอยู่เดี๋ยวจะถามให้ครับแป๊บนึงนะ
โอเค
คันหัวเลยกูคันหัวเลย
ไหวอยู่ถ้าเพราะว่า
เหลือ6,000ครับพี่
จะพูดเลยใช่ไหม
เพราะว่า
ต้องรอก่อนใช่ปะ
NTR เขาออกตัวไปแล้วนะ
รอสักครู่ค่ะหัวเรือเขา
พี่เอ็นดูมานี่
อย่างนี้น่าคุ้มกันมาก
ครับโอเคครับ
น่า
เราไม่เกี่ยววันนี้
น่าคุ้มครอง
ว่าไงเชฟ
สวัสดีครับ
ใจเย็นนะครับใจเย็นครับ
ไอ้พวก
คืออะไร
ระยำพวกนั้นมันทำร้ายพวกเราได้ไงเนี่ย
อยู่เดอะโดมมาดิ
เราไม่เกี่ยว
เราถือว่าเราโชคดี
รู้อยู่เฉย
มันกล้าทำร้ายพวกเราได้ไง
หนูก็ไม่รู้
บ้ากามชิบหายสัตว์
จ้าไอ้แบงค์
ได้ดิเพื่อน
เฮีย
มึงเห็นเขาแก๊งผู้หญิงเยอะมึงรีบเลยนะ
มันก็ต้องช่วยเหลือกันของพวกนี้มันก็ต้องแบบเป็นกลางนิดนึงอ่ะ
เดี๋ยว
กลางไปทางซ้ายหน่อย
ไม่ซ้ายด้วยเหรอ
ของดีวอสตี้ใช่เหรอรอยัลรัมเบิลของวอต
เหรอเดอะโดม
เนี่ยมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วค่ะมาแล้วแต่ว่ายังไม่ครบนะเรายังไม่ครบนี่
ป๋าคุยได้นะ
ให้แค่คนคุยไม่เอา
ไอ้กะมึงไปทำอะไรมา
ไม่ใช่ไอ้กะครับ
อ๋อ เฮ้ยกูหน้าแตกเลยครับ
อันนี้ได้รับความเดือดร้อนใช่ไหมครับเนี่ย
ครับนะ
เดี๋ยวไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวเราช่วยดูแลเต็มที่เลยครับผมไม่ต้องห่วงนะครับ
ค่ะ
นะ
ไอ้พวกเนี้ยไอ้พวกคนเร็วๆแบบนั้นอ่ะมันต้องถูกกำจัดออกไปครับ
ทางนี้ครับทางนี้ครับ
นี่ครับอยู่นี่
คนคุยอยู่
โอ้นั้น ไอ้ดูดิครับแก๊งเขาก็มีหลายคนแล้วนะคุย
เป็นห่วงอยู่คนไม่กี่คนเนาะ
ไม่แล้วมึงส่งมาทำไมเนี่ยอ่ะมึงส่งข้อความมาเนี่ยอ่ะ
ไม่มีอะไรเพื่อนไม่มีอะไร
โอเคโอเค
เพื่อนไม่มีอะไร
มีความลับเหรอครับ
ดีแล้วดีแล้วเพื่อนมึงทำถูกแล้วเพื่อน
ไอ้มีความลับเหรอครับเนี่ย
ไม่ใช่ไม่มีครับไม่มี ไม่มีเลย
เขาอุ้มมา
ให้เขาแดกมา
เสียงดูโลกนะพี่ไห่
ไม่มีครับคิดไปเอง
คืออันนี้คือถ้าเกิดว่าสมมุติแบบว่าไปที่เกาะแล้วแบบเดือดร้อนจริงๆเดี๋ยวผมไปเป็นเพื่อน
เป็นแฟนดีกว่ามั้งอย่าไปเป็นเพื่อนเลย
เกรงใจจัง
โอ้ยอย่าเกรงใจเลยครับผมว่าง ว่าแต่ตะกี้คนที่กางแขนนี่ใช่หรือเปล่าครับ
ไอ้นั่นมันมีสาวแล้วค่ะ
อ๋อโอเคมีแล้วใช่ไหมอ่ะ คนไหนมีกางแขนเลยครับ คนไหนของใครกางแขนเลยครับผม อันนี้มีเจ้าของหรือเปล่าครับเนี่ย
มีแล้วค่ะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีอ่ะมา
เก็บน้าซะแล้ว
ไปไหนอะ
เอาเรามาคุยไง
พี่แวน
นะก็เกินไปอะเปล่า
แป๊บนึง
เร็วมากเลยนะทำแบบนี้ได้ไงฮะพวกเนี่ย เราไปทำให้เขาเข้าตู้ทั้งหมดเลยเนี่ย มันยอมรับไม่ได้นะเรื่องแบบเนี้ยความรุนแรงมันไม่ควรจะมีอยู่ในประเทศเข้าใจไหมบัง ฮะ
ครับ
ครับว่าไงครับว่าไงครับเธอ
ไม่ใช่หนูค่ะหนูไม่ได้ติดค่ะ
เอาหนูไม่ได้ติดเหรอโอเค งั้นวางก่อนเดี๋ยวเราค่อยคุยเดี๋ยวค่อยเคลียร์กัน
My Idol ชัดๆพี่แวนดูข้อความ
เอานี่เดี๋ยว คือตอนแรกอ่ะให้บังเขาไปคิดมาว่าจะช่วยเหลือกันยังไงเพราะเราก็เป็นแก๊งใหม่ใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่ว่าเราก็รู้ใช่ไหมว่าเราก็ทำผิดข้อตกลงซึ่ง มันเป็นข้อตกลงระหว่าง ไอ้คนที่ถือสิทธิ์เป็นเจ้าของเกาะ หรือว่าถือกรรมสิทธิ์คุ้มกันอะไรเงี้ยเรียกว่า security แล้วกัน
ครับผม
นั่นแหละเราลองคุยกันเนี่ยพอดีคุยกับเขาไปคร่าวๆแล้ว เราลองคุยเลยแล้วกันว่าจะช่วยเหลือกันยังไงได้ เอาบังเชิญครับบัง
ครับ แก๊งนี้มีสล็อตกี่คนครับ
สล็อต35ครับ
จริงจังไหมผมถามก่อน
หมายถึงยังไงครับ
เต็มที่ไหมครับ
ผมเต็มที่กันทุกวันครับตั้งแต่วันแรกที่ผมเข้ามา
เข้ามากี่วันแล้วครับ
น่าจะประมาณ10 วันแล้วครับ อันนี้วันที่10ครับ
แต่รู้ใช่ไหมว่าฟาร์มเกาะมันรวยอ่ะ
คือผมก็ได้ยินข่าวมาเหมือนกันครับผมเลยลองไปดูครับวันนี้ แล้วก็เป็นแบบนี้
ที่เรา
ไม่ใช่พี่
ต้องเข้าใจผมด้วยนะ
ครับผมเข้าใจครับ ตอนนี้ผมเข้าใจแล้วครับ แต่ตอนนั้นผม ยังไม่ทราบ
เดี๋ยวให้เขาคุยกันก่อนเดี๋ยวเราค่อยคุยกันโอเคไหม
น้องปี๊ด
เบอร์999ครับส่งข้อความมาหน่อยได้ไหม
คือแก๊งมี35คนเลยครับ
ส่งชื่อแล้วก็
ใช่ครับ
ส่งชื่อแล้วก็เบอร์มาด้วย
มี35
พิมพ์มาเลยนะผมเบอร์999ครับ
เต็มแก๊งไหม
เวลาฟาร์มมันส่วนใหญ่จะเป็นเวลาดึกๆมากกว่าครับ
อย่าอึ้งดิส่งมาโอเค
ฟาร์มก็ประมาณ30ครับ
เอางี้ ผมให้พวกคุณ
ไม่เอา
อาทิตย์หนึ่ง ให้แก๊งคุณนะ ห้ามข่าวหลุดจากแก๊งอื่นเด็ดขาดผมเก็บหัวละ5,000ขึ้นเกาะ
อยู่ที่คาเมลอน2คนนะครับ
ผมขออีกรอบได้ไหมครับ
ผมให้แก๊งคุณ แก๊งคุณแก๊งเดียวหัวละ5,000ฟาร์มเกาะ1 อาทิตย์
หัวละ5,000เหรอครับ
ใช่ครับ แก๊งอื่นผมเก็บ15,000ไอ้20,000
ได้ครับผมยอมรับข้อเสนอครับขอแค่ไม่ทำอะไรผมก็พอ
ผมขอไม่เหลี่ยมมาแล้วส่งรายชื่อให้ผมครบว่าใครจะขึ้นเกาะบ้าง
หายไปไหนมา
หมายถึงว่าส่งตอนนี้เหรอ
เดี๋ยวคุยกับจอนนี่ก็ได้ครับส่งชื่อให้จอน
อ๋อได้ครับได้
รายชื่อมาเลยครับว่าใครจะขึ้น
แอบแบ๊วก่อน
ครบ
เอ็นดูเลยนะนะ
ให้อาทิตย์หนึ่ง
นะครับ
ได้ครับ
คุณพอลุงมานาได้ครับผม Happy Birthday นะครับสิริยากรมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดเรียนอยู่ก็ขอให้ผ่านทุกอย่างไปได้ด้วยดีนะครับผมแล้วก็มี อนาคตที่สดใส ปราศจากสิ่งเลวร้ายที่จะหาตัวของท่าน
คือถ้ามีคนมาปล้น
นี่คุณเป็นพระเหรอเนี่ย
ทางคุณจะรับ
ขอบคุณดาว99ดวงครับปนัดดาขอบคุณมากครับผมวัยรุ่นต้นเดือน
เฉพาะบนเกาะนะ
ครับผมนี่เข้าใจครับ
นี้นะโอเคครับ
ครับผมโอเคแล้วนะครับนะ
ครับผม
ข้อเสนอ
อย่างนี้โอเคไหมโอเคนะลงตัวทั้งคู่นะครับ
โอเคครับ
โอเคครับโอเคครับ
นะครับ
อ๋อ
อันนี้
เรียบร้อยเรียบร้อยบังขอบคุณมาก
ครับ
ป้าหนูเข้ามา
ขออย่างเดียวไม่เอาเหลี่ยมเหมือนเดิมเหมือนรอบแรกนะครับ
ได้ครับผมไม่ทราบจริงๆครับ
ข้อไหนนะ
ผมเดี๋ยวผมส่งรายชื่อให้เลยครับ
ครับจอนเอาเบอร์ให้เขาดิ
92720ครับ
ข้างบนอย่าเพิ่งเบิกเงินนะ
ครับ
พี่ว่าอะไรต่างจากพวก
ครับผมนี่ครับนะ
โอเคขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับนะครับ
ผมครับ
นะครับ
ขอบคุณมากขอโทษที่ทำให้เสียเวลาครับ
ขอโทษทีนะครับ
ขอบคุณครับนะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับขอบคุณครับ
ไม่ทำไมพวกพี่ตีมดาวทำไมหนูเสื้อเขียวอยู่คนเดียว
ไอ้เหี้ยนี่นั่งไม่ไปไอ้สัตว์มือ
บินพี่บิน
โทษนะครับ
พี่บิน เรียบร้อย
อันนี้คือโสดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อายุเท่าไหร่เนี่ย
20ครับ
โอ้เราห่างกันนิดเดียวเองครับผม
นิดเดียวเหรอ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเอ็นดูไปก่อนนะคะ
อ้าวจะรีบไปไหนอ่ะ
เดี๋ยวเพื่อนรอ
ผมได้ยินทุกคำพูด
มึงเอาอีกแล้วเหรอ เพื่อนมึงไปแล้วไอ้บิน น้องชาย
เอาผมไปด้วยได้ไหมไปไหน ไปไหนอ่ะ
ไปฟาร์มต่อครับ
ไปฟาร์มต่อฟาร์ม
ถึงแม้กายจะไม่ว่าง แต่จิตยังอยู่
อ่ะเอาไป
ฟาร์มอะไรครับเนี่ย
ใส่ตัวไปแล้ว
ไปตกปลาครับ
ตกปลาเหรอเดี๋ยวแวะไปหา
พี่เลิฟเงินแค่นี้มันไล่ผมไม่ไปหรอก
เอาไปหาได้ไหมครับ
ไอ้สัตว์
เวอร์มากนะ
นิดนึง
ไปหาได้ไหมครับ
นิดนึงได้ไหมล่ะ
โอเคโอเค
โอ้โหเรากลัวเหรอ เรากลัวพี่เหรอ
เลขอะไรนะ
ไม่ได้กลัวค่ะ
134
แล้วเราเป็นอะไรเนี่ย
พี่ได้ไหมแค่นั้น
ทำไมเราแบบลุกลี้ลุกลนมาก
หอมโอเคนะ
เปล่าค่ะ
กลัวตกรถเหรอ
รู้ของ
โอเคครับ ได้งั้นเดี๋ยวโทรหา
รู้ของเลยอ่ะ
ครับ
ไอ้เหี้ย